แองจี้เดินไปไหนเนี่ย ลักกี้กินใหญ่เลย พี่มันนี่ก็มัมมัม แองจี้ เรียกก็ยังกระดิกหางมากินปลาเร็วเร็ว ลักกี้กินของตัวเองสิลูก เป็นไงเช้านี้ไม่กินปลาเป็นไงคะ เป็นไง ฮะกระดิกหางเนี่ยหมายความว่าไง จิ อืม กินค่ะ